สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิว หุ่นนกนะครับ อีลุม ตัวผู้ตัวเมียนะครับทรงกระเทยทรงกลางปีกนะครับ นะครับแล้วก็นกเป็ดน้ำนะครับ ลอยน้ำได้นะครับนกเป็ดน้ำนะครับ นี่ครับลงสีกำลังตากแดดนะครับ เปิดลูกค้าท่านไหนสนใจแบบไหนนะครับสอบถามดูก่อนได้นะครับ ชอบทรงไหนนะครับ นะครับทรง ดูได้นะครับสีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนะครับนกเป็ดน้ำนะครับ แต่งแต่งอีกนิดนึงนะครับ ท่านไหนชอบแบบไหนนะครับทรงก้มหน้านะครับกลางปีกหรือว่าทรงกระเทยหรือว่าตัวเมียนะครับ เป็ดน้ำนะครับชอบแบบไหนสอบถามดูก่อนได้ครับ นะครับ ตามภาพนะครับเขียนลายสวยๆนะครับดูลายข้างหลังนะครับ นี่ครับ ลงลายเส้นให้สวยๆเลยนะครับ ชอบแบบไหนนะครับสอบถามดูก่อนได้ครับ นี่ครับ ทางค่ายก็มีบริการเก็บปลายทางของ ซี โอ ดี นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ รับของแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ ครับชอบแบบไหนสั่งมาได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม นี่ครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ